สวัสดีค่ะ วันนี้อัญญามาร้านโกจินะคะ มากินบุฟเฟ่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะว่าอัญญาจะกินเมนูอะไรบ้าง เราผ่านร้านขนมก่อนเลยนะคะ โอ้ยมีขนมเยอะแยะเลย วันนี้มาบุฟเฟ่นะคะ แบบ อุ้ยมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นสลัดนะคะ ค่ะ จะกินอะไรก็บอกพนักงานได้เลยนะคะ วันนี้อัญญามากินบุฟเฟ่ต์ 1,990 บาทนะคะ มีผลไม้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีชีสต่างๆ ก็บอกกับพนักงานได้นะคะ มีขนมไทยนะคะ ตะโก้ลูกชุบ ขนมกล้วย สังขยา ข้าวเหนียว มีน้ำแข็งด้วยนะคะ ทางด้านนี้จะมีเมนูข้าวแช่นะคะ ถ้าอากาศร้อนๆนี้ก็ทานข้าวแช่ได้นะคะ มีข้าว แต่อัญญาทำไม่ค่อยเป็นนะคะ มาดูนะคะ คงทานไม่หมดหรอกค่ะวันนี้ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ น้องๆเขาจะลวกให้นะคะ แล้วก็บริการตัวเอง เดี๋ยวอัญญาจะกินต้มยำทะเลนะคะ ก็จะมีน้ำต้มยำให้เลยนะคะ อันนี้เป็นภายในโรงแรมนะคะ ร้านชื่อ GoJi Restaurant นะคะ ที่โรงแรมแมริออทมาคีค่ะ สุขุมวิท22 วันนี้อัญญาก็มากินหอยเชลล์ย่างนะคะ ขอน้องเขา3ตัวค่ะ นะคะ ขอบคุณนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ มีหอยนางรมด้วยนะคะ แซลมอนค่ะ ปลากระพงไวท์ไวน์ครีมซอสนะคะ แล้วก็มีแซลมอนค่ะ แล้วก็หอยนางรมนะคะ ต้มยำทะเลนะคะ ใส่หนังปลากรอบด้วยค่ะ ที่นี่มีซาซิมิด้วยนะคะ มีปลาแซลมอนด้วยนะคะ สดๆเลยค่ะ หอยเชลล์ย่างนะคะ
ใช้ได้นะแซลมอน
หอยเชลล์ย่างค่ะ ที่ร้าน GoJi Restaurant นะคะ ที่โรงแรมแมริออทมาคีค่ะ ตรงนี้มีขนมจีนด้วยนะคะ มีแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ กับน้ำยาป่านะคะ น้ำยาป่าลูกชิ้นค่ะ เดี๋ยวอัญญาจะกินน้ำยาป่านะคะ ต้องซดน้ำสักหน่อยนะคะ มีส้มตำด้วยนะคะ อัญญาสั่งส้มตำไทยไข่เค็มนะคะ